สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย a c t a c Easy สะอาดชัวร์ไม่เปลืองแรงขยี้
นี่โบ สบายดีเหรอ ไปส่งลูกมาแล้วเหรอจ๊ะ
ไปส่งเรียบร้อยแล้วเลยมานั่งรอที่ร้านนั่นแหละ
แล้ว ลูกเธอเป็นยังไงบ้างอะ
โอ้ยมันก็ซนตามภาษาเด็กกันแหละแนน
ลูกฉันนะสิคุณครูชมทุกวันเลยอะบอกว่าขยันเรียนก็ที่หนึ่งนะสอบเนี่ยโอ้โหได้ที่หนึ่งของห้องเลยล่ะ
นายฉาเนาะมีลูกดีดี ผิดกับฉันเลยอ่ะ
ทำไมเหรอ
ลูกของฉันนะวันๆเอาแต่ของเงินนะแนน วันก่อนนะขอฉันไป500พออีก2 วันต่อมานะก็ขอฉันไปอีก200และล่าสุดนะเมื่อเช้าเลยมาขอฉันอีก800
เฮ้ย ลูกเธอน่ะมันก็แค่เด็กป.1 เองนะขอเงินไปเยอะแยะเขาขอไปทำอะไร
ไม่รู้สิฉันก็ไม่เคยให้มันสักที
ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยยาขมเม็ดตราใบห่อแก้ร้อนในกระหายน้ำ คอตตอนบริสุทธิ์แบบไม่มีรอยต่อพรีเมียร์ซาติน พัดลมมิราประหยัดไฟเบอร์ 5 ยาธาตุสีตรากิเลนอ่านคำเตือนบนฉลากก่อนใช้ยา ฉลาดซื้อฉลาดสวยด้วยอารอน
ระวังนิดนะครับ เอาลูกไหนก็ได้นะครับใครขึ้นไปก่อนใครขึ้นไปก่อน ต้องรีบวิ่งขึ้นไปครับ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้ทางนี้ มาแล้วครับมีผู้เข้าแข่งขันมาช่วย ดันไปดันไป จับพวกกัน ทำยังไงก็ได้ที่ไม่โยนลูกโป่งลูกบอลแต่ช่วยกันเข้าไป ช่วยกันครับห้ามโยนห้ามโยน ห้ามโยน ส่งเข้าไปดันไป เชือกเชือกเชือก มาเร็ว กลับมาเร็ว กลับมาเร็ว เชือกเชือกเชือก ปลาติดเป็ดแล้วปลาติดเป็ด ไป ลูกแล้ว ฮะ เอาละครับทีนี้ ทางเจ้าหน้าที่เราก็รวบรวมคะแนนมาแล้วนะครับทีม30ยังแจ๋วทำไป3ลูก3คะแนนส่วนทีมของคุณทำได้1ลูก1คะแนนเรายังมีอีก1เกมครับขอให้ผู้เข้าแข่งขันไปเข้าประจำที่
ยังมีเกมอื่นอีกเหรอครับ
เกมเมื่อตะกี้เนี่ยนะทีม30ยังแจ๋วเป็นผู้ชนะ แต่ว่ายังเหลืออีกเกมหนึ่งเนี่ยถ้าใครชนะ
ก็จะได้รับมรดกไป
ใช่แต่ถ้าใครเสมอกันนะ
ก็จะมีเกมตัดสิน
ผ้าสีเขียวนะอยู่ตรงกลาง
สีเขียวอยู่ตรงกลางสีแดง
ดึงจนกว่าผ้าสีเขียวจะไปถึงตีนตะลิ่งนู่นน่ะ ทางฝั่งใดฝั่งหนึ่งถึงจะชนะเยี่ยม
เลิกลักเลิกลัก
เอาล่ะ ผู้เข้าแข่งขันเอา ตั้งตัวให้ดี
พร้อมแล้วนะ1 2เหยียบอย่างเดียว <laughs> อย่าลืมนะครับฝั่งไหนดึงไปได้เยอะกว่าเป็นผู้ชนะ1 2
เอาอยู่ท้ายแล้วเอา
ชนะครับชนะครับ เย้ เอาละครับเราก็ได้ทีมที่ชนะมาแล้วนะครับ ขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีม
นั่งฟังกติกา
นั่งฟังกติกาครับนั่งฟังกติกาผู้ชนะได้แก่ ผู้ชนะได้แก่ อะไรเนี่ย เขาจะประกาศจะมาสะอึกสะอึกเลยแถวนี้ ผู้ชนะ ที่จะได้มรดกจากคุณท่านได้แก่ การแข่งขันที่ได้รับมรดกคือ
เฮ้ย เดี๋ยวก่อน
นี่
ทุกคน
นะเพิ่มเขาเป็นอะไรอ่ะ
คุณท่านช็อก
เอ้า คุณท่านช็อก ไม่ต้องกลัว เพราะว่ายอดเขามีกระดานดำ
แล้วทำไงครับ
ทำไงก็พาไปโรงพยาบาลเร็ว
เดี๋ยวก่อนไปโรงพยาบาลมันไม่สะดวกคุณท่านลุก
มันถ้าเกิดไปรถพี่คงจะไม่ทันนะครับมันช้าแน่เลยคุณท่านลุกก่อนลุก มันอาจจะไปไม่ทัน
เร็วเร็วเร็วยก
เร็ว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  ดี
ไป
ถ้าอย่างเงี้ย
เฮ้ยไม่ตามแบบคุณท่านไปโรงพยาบาลแล้ว
ไปเร็ว ไป เอ้า
มันพาใครไปโรงพยาบาลนะ
พาคุณท่านไปโรงพยาบาล
ฉันป่วยฉันอยู่นี่
อ้าวเฮ้ยแล้วไปแต่รถแล้วคุณท่านอยู่นี่
อยู่นี่ทำไงเนี่ย
แล้วอยู่ทำไมเราก็ไปด้วยกันเลยครับคุณท่าน
โอ้ย
จะเงียบกันอีกนานไหมเนี่ยฮะ ช่วยกันสิช่วยกันสิ
ช่วยอะไรอ่ะ
ภาวนาสิภาวนาอย่าให้คุณท่านเขาเป็นอะไรอย่าให้เขาตาย
โอ้ย
คนแหมไม่ตายยากหรอก
ไอ้ตรงนี้พ่อไม่ต้องห่วงหรอกแม่ก็คิดอยู่เหมือนกัน
อะไรพ่อแม่กูรู้จักมึงเหรอ
กี่จะบ้าเหรอ
บ้านเราไม่ถูกอะไรคนละบ้าน
ไปเลย
กูอยู่นี่
นี่
นี่ก็ไปนั่งสักไกลกูเลย
ใช่เผลอไม่ได้เชียร์ฮุบเชียร์ฮุบเชียร์
ไอ้เรื่องนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงฉันก็คิดอยู่แล้วว่ามันจะเป็นยังไง แต่ทีนี้เนี่ยเราก็ต้องช่วยกันถูกไหมฮะ ภาวนาให้ท่านเนี่ยหายเร็วๆ
ใช่พ่อครับ
ครับ
พ่อเชื่อนะครับคนอย่าง คุณท่านเนี่ยไม่ตายง่ายหรอก
แกรู้ได้ไง
ฟ้าผ่ามันยังไม่ตายเลย
หนังเหนียวขนาดนั้นเลย
คนหนังเหนียวอยู่ยงคงกระพัน
เฮ้ยเป็นความจริงเหรอลูก
จริงใครลูกมึงเนี่ย
เล่นไปเล่นมาในญาติพี่น้องแกหายไปหมดเลยนะเนี่ย
ลูกสาวแกไปไหน
ติดไอ้นี่ไง เขามาถวายเชงเม้งไง
ไปรับเครื่องเส้น
ใช่ลูกยังไม่มา
นี่ตกลงลูกแกเป็นผีกระดาษใช่ไหม
ก่อนบ่ายคลายเครียด ก่อนบ่ายคลายเครียด
สนับสนุนโดยชาตรามือชาดีๆสำหรับคุณเข้มข้นหอมอร่อยถูกใจผู้ดื่มดื่มทุกวันได้ประโยชน์ทุกวัน ขิงผงสำเร็จรูปตราบ้านสมุนไพรเหมาะสำหรับร้านนวดและสปาหาซื้อได้ที่บิ๊กซีและคาฟูทุกสาขาเพิ่มคุณประโยชน์ให้กาแฟถ้วยโปรดของคุณด้วยกาแฟพลอยใสจากพลอยใสเฮลท์แคร์ เมื่อไอใช้ยาแก้ไออาปาเช่สัญลักษณ์รูปคนป่าอาปาเช่
ถึงยังไงเนี่ยจิตใจพ่อตอนนี้กระวนกระวายมากเลยกลัวคุณท่านจะเป็นอะไรไปเพราะฉะนั้นพวกเรามาตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกัน
ดี
อย่าให้คุณท่านเป็นอะไรไป อ่ะมา
พนมมือพร้อมๆกัน
พร้อมกันนะพูดตามฉัน
พูดตามเลย
คนเดียวคนเดียวเดี๋ยวนั่งกลางนั่งกลาง
นั่งกลาง
ต้องนั่งนี้ ไม่มีอะไรก็นั่งเกะกะไปหมด ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิ่งศักดิ์สิทธิ์
เดี๋ยวเอางี้มันไม่พร้อมกันให้พวกแกเนี่ยพูดคำท้ายคำเดียว
ยังไงอ่ะ
ฉันลงคำไหนแกก็ลงคำนั้นข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์สิทธิ์เอาอย่างนี้
แบบนี้
อย่างนี้เลยนะครับพร้อมนะข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์
สิทธิ์
โปรดจงรู้ด้วยว่า
พวก
ข้า เอาใจช่วย
คุณ
ท่าน ขออย่าให้ คุณท่าน เป็นอะไร ขออย่าให้คุณท่าน อย่าได้แก่ ขอให้คุณท่าน แข็งแรง มีแรง ต่อสู้โรคภัย ไม่มีวันตาย ถึงตายก็ฟื้น ฟื้นขึ้นมา เอาสมบัติมาให้พวกเรา ท่านจะให้สมบัติพวกเราหรือไม่
ไม่
ให้สิพ่อปากไม่เป็นมงคลเลยเอาพวกเราตั้งจิตอธิษฐานพร้อมๆกันอย่าให้คุณท่านได้เป็นอะไรขอให้ทุกท่านปลอดภัยจากโรคภัยด้วยเถิด
มาคอยฉันพร้อมหน้าพร้อมตาแล้วเอาฉันไปนั่ง
เอาคุณท่านนั่งก่อน
เดี๋ยวโอ้แต่ไปช่วยกันบ้างแล้ว
ไหมอ่ะ
อย่า ฮะ
แต่มาโดนตัวผม
ทำไม
แล้วติดแล้วแกะไม่ออก
ทำไม
ผมใส่เสื้อกาว
แล้ว ตั้งแต่ต้นเรื่องฉากแรกก็ใส่ตัวนี้ทำไมไม่พูด
ก็เก็บไปเล่นฉากสุดท้าย
คุณท่านมาแล้ว
เอาฉันนั่งหน่อย มา
แหมมาก็ดีใจแล้วพวกเราก็เอาใจช่วย
ท่านกลับออกจากโรงพยาบาลสักที
กลัวจะเป็นอะไรไป
ใช่เป็นห่วงนะ
เจ็บคนป่วยนะ โรคภัยไข้เจ็บ
ไอ้ลูกไป
น้ำใจน้ำใจ
ขาไม่ค่อยแข็งแรง
ขาไม่ค่อยดี
จะไม่ว่างแล้วล่ะ
ขาไม่ค่อยดีไง
น้ำใจ
หลายวันเลยใช่ไหมคะ
เอางี้กว่าครับ
หาที่ใช่ไหม
รอแป๊บเดี๋ยวผมหาที่ให้
ก็น่าเห็นใจนะคนเราเนะ โอ้คุณท่าน ที่โล่งเลย
คุณท่านปลอดภัยก็ดีแล้ว
ยังไงขอบใจทุกคนนะที่เป็นห่วงฉัน
ทีแรกช่วงฉันใจหายนึกว่ารอด
นึกว่าตาย
ใจสิ
ตายค่ะ
คุณท่านยังไงคุณท่านก็ตายไม่ได้
ใช่
ผมเราไม่ให้คุณท่านตายเด็ดขาด
ไม่ตายไม่ตายเดี๋ยวไม่ต้องห่วงอยู่แล้วเพราะว่าฉันอยู่ใกล้ๆคุณท่านฉันไม่ยอมให้คุณท่านตายหรอกแต่คุณท่านตายคุณท่านจะต้องตกนรกหมกไหม เพราะว่าคุณท่านเป็นคนชั่วไม่เคยทำบุญทำทาน ตายไปก็ตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิด
ไม่ต้องห่วงฉันถึงขนาดนั้นหรอก
ไม่ไอ้ที่พูดเนี่ยไม่เกี่ยวกันในเรื่อง
มีอะไรไปทะเลาะกันข้างนอกแต่ตอนนี้เคลียร์เรื่องพวกเราก่อนอุตส่าห์รอมาทั้งวันแล้ว
เพราะอะไรที่ท่านตายไม่ได้
เอาเพราะอะไรที่ท่านตายไม่ได้ก็เพราะว่า
ท่านมากที่เป็นห่วง
ไม่ใช่ท่านยังไม่ได้ตัดสินเลยเมื่อวานนี้ลงแข่งขันกันแล้วไม่รู้ว่าใครแพ้ใครชนะและสมบัติจะแบ่งกันยังไงล่ะคุณท่าน
เอาละครับทุกคนไม่ต้องตกใจฮะ
ตกลงไม่ได้ห่วงฉันเลยที่ห่วงสมบัติฉันเหรอ
เขาห่วงสมบัติห่วงมรดก แต่ทีนี้ไอ้เรื่องผู้ที่จะมารับสืบทอดมรดกอะ เราหาผู้สืบทอด มรดกและเป็นทายาทของคุณท่านได้แล้ว
ต้องไปครอบครัวเราได้
ครอบครัวเราได้แน่เลย
ครอบครัวฉัน
ชักเขย่อเราก็ชนะ
ผู้ที่ได้รับมรดก และเป็นทายาทตัวจริงของคุณท่านก็คือ
เปิดทำไม
เตือนใจ
โอ้โห
เดี๋ยวนี่ประกาศผิดหรือเปล่า เตือนใจได้รับมรดกได้ไง
ใช่แล้วครับคุณประทีป
มันจะได้รับมรดกได้ยังไงในเมื่อเมื่อวานนี่เตือนใจไม่ได้ลงแข่งขันอะไรเลย
ใช่
เหตุผลมีอยู่นิดเดียว
อะไรครับ
ก็เพราะว่าคุณเตือนใจเนี่ยเขาเป็นหลานสาวและเป็นทายาทตัวจริงของคุณท่านครับ
เฮ้ยเอาอะไรมายืนยัน
ใช่ได้ไงอะ
หลักฐานมีเลย
ฉันนี่แหละยืนยันได้เพราะว่าเขาเนี่ยมีปานแดงที่ไหล่ขวา
เฮ้ย ยืดผิดแล้ว
ก็บอกว่าไหล่ซ้ายนะตอนแรกอะทายาทบอกไหล่ซ้าย
ท่านบอกว่าไหล่ซ้ายไม่ใช่เหรอแต่ว่าเตือนใจมันมีที่ไหล่ขวานี่นะ
ที่ฉันบอกทีแรกนะฉันลืมไปว่า ทีแรกที่ฉันเห็นปานแดงนะฉันเห็นในกระจก
แล้วไง
ถ้าเห็นในกระจกเป็นซ้าย เรื่องจริงมันต้องเป็นขวา
อ๋อมันกลับกันเหรอ
มันกลับกันตัวจริงต้องเป็นขวา
อ้าว
แล้วมีเวลาไปส่องกระจกตอนไหนวะ
อ้าวตอนเขาเล็กๆไง
นี่เท่ากับว่าหนูเตือนใจนี่ก็เป็นทายาทที่แท้จริง
แล้วก็ตอนที่ไปโรงพยาบาลเนี่ยฉันเนี่ยรอดตายเพราะเลือดของเขา
เดี๋ยวเตือนใจมีเลือดกรุ๊ปอะไรอ่ะกรุ๊ปโอเนกาทีฟ A B C ดอชดาฮอนกไอฮืด ไม่ค่อยมีไอ้หน้าไหนมีกัน ก็นอกจากคุณท่านกับตระกูลเนี่ย
เราเลือดกรุ๊ปเดียวกัน
เลือดกรุ๊ปอะไรนะ
กรุ๊ปอะไรนะ
กรุ๊ป โอเนกาทีฟ A B C งองู
ชอชดาไม่ใช่เหรอ
ดอชดา
เขาเก็บไม่มีอะไรเขาเก็บ
ดอชนาหอนกไอ้ฮืด
ที่คนอื่นเขาไม่มีกัน
ไม่ค่อยมีหน้าไหนมีกัน
พกไปเลย
เตือนใจ นี่แกก็เป็นทายาทที่แท้จริงอะสินี่แกอย่าลืมนะน้าเป็นคนเก็บแกมาเลี้ยงนะหวังว่าแกคงจะจำได้นะบุญคุณนะคงไม่ลืมกันใช่ไหม
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรลูกเป็นอะไรเตือนใจ
ลืมอ่ะแต่อะไร
ตอนนี้จำ
อะไรไม่ได้เลยจำอะไรอ้าวแล้วนี่ใครโอ้จำไม่ได้จำไม่ได้
แกก็อย่างเงี้ยเห็นไหมนิสัยไงนิสัยอย่างงี้ไงนี่ท่าแท้เลยใช่ไหมเนี่ยนี่ท่าแท้เลยใช่ไหม
จำได้สิแหมใครจะไปลืมเจเน็ตเขียวได้แล้ว
เขียวไหนวะ กูไม่ไมเคิลตังเลย
นี่คุณเตือนคะอย่างน้อยก็ควรจะนึกสักนิดนึงนะว่าเราสองคนเนี่ย ไม่เคยรู้จักกันเลยนะ
นี่
อะไรอะ
ไม่รู้จักเขาจะให้แบ่งให้เหรอคุณปลายคุณต้องบอกว่ารู้จักเขาสิ
นี่อย่าพูดนะว่าคุณเตือนใจจะแบ่งที่นาให้กับ
ฉันน่ะมีสมบัติมากมายฉันก็จะยกให้กับหลานสาว
ยกให้หมดเลย
ยกให้หมดเลย
มีอะไรบ้าง
เยอะแยะ
มีอะไรบ้าง
มีสวนมีไร่มีนาเมษาพฤษภาก็แล้วกัน
ท่านพอแล้วปฏิทินมาทำไมเรา
เหลือธันวาไว้ให้ผมบ้าง
ก็ยกให้เขาหมดเลย
ขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณมากๆ
แล้วอยู่กับคุณปู่นะ
ได้เลยค่ะแต่ว่าทุกคนไม่ต้องกังวลใจนะคะจะแบ่งให้กับทุกๆคนเลย
เอาแล้วนี่ลูกชายฉันนะ
ให้ด้วยให้ด้วย
พิเศษไหมพิเศษไหม
ให้แน่นอนได้ทุกคนเลยนะคนนี้เนี่ยคนนี้นะ ให้ไถด้วยอะ
ให้ นี่เห็นฉันเป็นควายพ่อโอ้ยเขาล้อเล่นนะที่คนรวยเขาอย่างเงี้ยแหละ
ล้อเล่นอะไรเงี้ย
เอาละครับ เรื่องราวของบ้านนี้ก็จบลงด้วยดีนะครับ เนื่องจากว่าคุณท่านก็ได้เจอทายาทหลานสาวตัวจริงของเขาแล้วมรดกทุกอย่างก็ตกเป็นของคุณเตือนใจ จบอย่าง happy มีความสุขมากกับครอบครัวนี้ ครับไว้พบกับพวกผมใหม่นะครับในรายการทีวี300